อ่าพี่น้องคู่สีสุดฮอตครับบอยปกรณ์และหน่องธนาครับถึงจะออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกแต่ก็ไม่มีการอัพค่าตัวเพิ่มนะครับและพี่ชายคราวงามก็ยอมรับว่างานนี้เนี่ยขอดันน้องชายสุดที่รักเต็มกำลังและทั้งคู่ยังขอโต้เรื่องแข่งกันดังด้วยแหละครับ
เป็นงานแรกนะครับที่ผมได้ออกอีเวนต์แล้วก็เป็นงานแรกที่ร่วมกับ เชบอยด้วยครับผม
คือไม่ได้เป็นซื้อแพ็คคู่หรือว่าอะไรครับก็เป็นราคาปกติอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยเนาะเป็นอีเวนต์ครั้งแรกแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยกันอีก ก็รู้สึกว่าเกรงนิดหน่อยนะเพราะว่าต้องอยู่ในกรอบของเขานะแล้วก็ ต้อง ทำตัวให้เหมาะสมขึ้นนะครับ
พยายามดันมานานแล้วครับ <laughs> ก็ดันอยู่เรื่อยๆครับ
ผมก็ พยายามเต็มที่เนาะเพราะว่ามีคนคอยช่วยอยู่แหละแล้วก็ต้องทำของผมให้เต็มที่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวกันว่าเออเราสองคนทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็ ยืนยันเลยว่าเราไม่ได้มีปัญหากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องแบบว่ามาแข่งกันดงแข่งกันดังเลยไม่มีอยู่แล้ว
ทั้งรูปร่างคุณผู้ชมดูเลยครับหน้าตาแถมเคราทรงผมเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับจนหลายคนเนี่ยเขาก็ทักหน่องเป็นบอยอยู่บ่อยๆจนตัวของหน่องเองก็ยอมรับว่าบางทีก็นอยบ้างเหมือนกันครับ
เก่าเดิมที่แบบ บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ถึงแม้ว่าหน่องยังเป็นหน่องแล้วเนี่ยบางทีเข้าไปในช่อง พี่บางคนยังแบบทักผิดอยู่เลยครับ
ชินแล้วล่ะครับแบบเริ่มเริ่มไม่ค่อยเป็นไรละก็ผมเริ่มแบบ รับได้แล้วครับว่า ก็มีมันก็ต้องมีบ้างนะครับมีนิดเดียวครับ
ไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำว่าเขานอยอะไรกันความจริงก็คือคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้นอยอะไรมากแต่ว่าบางทีก็อยากจะแบบเขาคงอยากจะแบบให้คนจำเขาได้ในฐานะหน่องอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่หน้าเราคล้ายกันมากอะไรเงี้ยครับแล้วรูปร่างอะไรก็แบบไม่ไม่ห่างกันมากมีหนวดเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ย
คง คงลำบากอะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของผิวหนังด้วยที่มัน ครับ ใช่ครับ
พี่จะไปถามจี้จุดมากตอบไม่ถูกน้อง
ผมตอบถูกนะก็ก็มัน ไม่ก็ก็ก็ถ้าเกิดมันมันโกนทุกวันมันจะแสบไงใช่ครับมันก็
อ๋อ มันเป็นเรื่องของผิวหนัง
เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องดาราสุดฮอตของวงการบันเทิงในพศนี้เลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้เนี่ย